สวัสดีครับ ผมนัทล้อแท้นนทบุรีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับรถหนึ่งคันนะครับ เป็น rare item rare item ไม่เท่าไหร่ครับ ผมคิดว่าเป็นสภาพนี้หนึ่งในร้อยเลยก็ว่าได้นะครับ พามาดูนี่ครับ Yamaha Virago สองร้อยห้าสิบ นะครับผม เครื่องสูบ V Twin นะครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ทุกอย่างรถนำเข้านะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ และย้ำนะครับ รถคันนี้ทะเบียนแท้นะครับ เล่มเขียวชุดโอนมีนะครับ แต่เจ้าของเสียชีวิตนะครับ ภาษีไม่ขาดนะ ภาษีเต็มนะครับคันนี้คันนี้นะครับ บอกเลยนะครับหนึ่งในร้อยแน่นอน ทุกอย่างของรถคันนี้นะครับ คือชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานที่มาจากญี่ปุ่นทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นในที่นี้คือย้ำนะครับ ทุกชิ้นจริง ๆนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ ไมล์หนึ่งหมื่นห้าร้อยกิโลแท้ๆเลยนะครับ นี่ไมล์แท้นะครับ ไมล์ขึ้นครบนะครับ อ่า มาดูเลยครับ แท้ยันล้อครับ ล้อก็เป็นล้อแท้นะครับ ติดโรงงานมาเลยนี่ เป็น Made in Japan นะครับ นี่ ยางก็เป็นยาง Japan นะ ลายงาเก่าๆนี้คือ ไม่เคยเปลี่ยนยางเลยครับ ผมขอขายสภาพนะครับคันนี้ ใครรับได้ใครหารุ่นนี้อยู่ผมบอกเลยครับ ไม่ผิดไม่ผิดหวังแน่นอน ท่อนะครับ ท่อเดิมโรงงานนะครับ นี่พักเท้านะฮะ เดิมหมดนะครับ ยามาฮ่าตีครบนะครับ ท่อแท้เดิมนะครับ เดิมทุกชิ้นเอาดีกว่าคันนี้บอกเลยว่า Virago สองร้อยห้าสิบ เป็นแบบไหนที่เป็นเดิมๆ คันนี้คือเดิมที่สุดที่ผมหาได้นะ ที่เคยเห็นมาด้วยนะครับ เดิมทุกอย่างล้อหลังเป็น ดี ไอ ดี แท้นะครับ มาดูครับ มาดูมาดูใกล้ๆครับ และทะเบียนนะครับเป็นทะเบียนสวยด้วยนะครับห้าหกเจ็ดทะเบียนเรียงนะครับและภาษีไม่ไม่ขาดนะครับ นี่ครับ บังโคลนเอ่อกับบังโซ่เดิมแท้นะครับ เห็นไหมดูสภาพ ดูสภาพครับ ที่ผมไม่ได้ทำเนี่ย มันไม่ได้ทำยากนะ ผมบอกให้ อันนี้ส่งชุบไม่กี่ตังค์นะครับ แต่ผมขอเก็บความเดิมแบบนี้ไว้นะครับ นะฮะเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเดิมๆทุกชิ้นนะครับก๊อกน้ำมันทุกอย่างเดิมหมดนะครับ มาขึ้นมาดูเรื่องของถังน้ำมันนะครับคันนี้นะฮะนี่ดูเดิมยันนี่ครับ เดิมยันเบ้ากุญแจครับอ่าเป็นดอกจีบเดิมหมดนะครับ คอมาดูคอก่อนฮะนี่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูถังน้ำมันนะ นี่เดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีการทำสีไม่มีอะไรมาเลยนะครับคันนี้ ยางยังไม่เปลี่ยนเลยครับน้องๆ <laughs> ดูครับนี่ ไฟแท้นะครับ เดิมโรงงานทุกอย่างเดิมหมดนะครับ นี่ก็เดิมนะครับ ไฟแท้เดิมนะครับ นี่ก็เดิมนะครับเป็นแก้วนะ ทุกอย่างระบบเดินครบหมดนะครับ ไม่มีการดัดแปลงสภาพอะไรเลยนะครับ มามาดูส่วนถังน้ำมันนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาดูเรื่องระบบไฟและดูถังน้ำมันก่อน นี่เพิ่งน้ำหยดนะฮะนี่นะครับ ถังน้ำมันนะครับเดิมๆนะฮะมีโลโก้ญี่ปุ่นนะครับ มาดูเลยครับ วันนี้คลิปยาวหน่อยนะ ถังน้ำมันใสมากครับอ่ะ เดิมๆใสๆนะครับ ทุกอย่างของคันนี้เป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ ระบบไฟติดครบนะฮะ เดี๋ยวผมมาพามาดูเรื่องระบบไฟก่อนมา ดูระบบไฟของเจ้า Virago สองร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับ นะครับ รถคันนี้นะครับจะมีไฟตัดหมอกอ่าไฟขอทางด้วยนะครับนี่ เราสามารถเปิดไฟขอทางได้เลยติดใช่ไหมครับ ติดไหมครับ ไฟขอทางนะครับ มี off run ใช้ได้หมดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายติด เลี้ยวขวาติดนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ นะครับ ไฟ stop เบรก stop ติดนะ ไฟไล่ติดนะครับ อ่ะไฟไล่ติดนะครับ มาดูด้านหลังต่อเลยครับ อ่า ดูด้านหลังนะครับ นะครับ นี่นะฮะ ติดหมดนะครับ ไฟหลังติดหมดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า มา เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องของเจ้า V-Twin สองร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับ ชึ่งเดียวติดนะครับ มาเดี๋ยวผมจะถอดอนุญาตถอดไมค์นิดนึงนะฮะ มา มาฟังเสียงเครื่องกัน ผมบอกเลยเครื่องตัวนี้คือเงียบมากๆ อ่ะฟังก่อนนะฮะ คือรถไม่มีเสียงเลย รถเงียบมากหล่อๆ ผู้ดีเท่ๆนะครับ คือรถเดิมๆอะครับ มันมันเงียบอยู่แล้ว มันเงียบเลยแหละครับ ไมล์แค่หมื่นโลเท่านั้นเอง รถไม่เคยแกะนะ ผมแกะเช็คแค่ล้างคาบูอย่างเดียวนะครับคันนี้นะฮะ มาลองฟัง เงียบจริงๆครับคันนี้ผมบอกเลยนะฮะ มา เบิ้ลให้ดูนะฮะ คือรถไมล์หมื่นโลนี่มันสดจริงๆนะ สภาพสดมากๆนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองจะลองนั่งให้ดูนะครับ นี่คือการท่านั่งของเจ้า Virago สองร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับ อ่า นั่งก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะ สีถังเดิม สีทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ผมบอกเลย คันนี้นะใครได้ไปนะ ไปเก็บสะสมไปใช้ ผมบอกเลยครับ ขับทางไกลได้แน่นอนนะครับ เดิมยันปั๊มน้ำมันเนี่ย ปั๊มเบรกอะเดิมทุกอย่างปลอกแฮนด์กระจกเดิมหมดนะครับ มา เดี๋ยวเรามาสรุปราคากันเลยครับ มา เดี๋ยวมานะและผมขอขายเจ้า Virago นะฮะ Yamaha Virago สองร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับ ในราคานะครับ ห้าหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ผมขอราคานี้นะครับ ผมขอขายราคานี้อย่างเดียวนะครับ รถคันนี้นะครับ ทะเบียนแท้เล่มเขียวภาษีไม่ขาดนะครับ เจ้าของเสียชีวิตนะครับ มีบัตรประชาชนเจ้าของนะครับ มีบัตรประชาชนลูกของเจ้าของนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ บอกเลยคันนี้ใครไปใช้เก็บสะสม ผมบอกเลยครับว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ผมขอขายในราคานี้นะฮะ ย้ำนะ รถคันนี้นะครับ บอกเลยเหมือนเป็นรถ time machine ก็ว่าได้นะครับ หายากแน่นอนครับ สภาพเดิมทั้งคันนะครับ ใครสนใจโทรมาครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า ครับ นัดครับผม ใครสนใจโทรมาครับ ขอบคุณครับ